สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ตั้นก็มีตัวอย่างโจทย์วงจรไฟฟ้ามาแบ่งปันอีกแล้วครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของ Op Amp นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็เป็นข้อสอบเก่าอีกเช่นเคยครับ แต่ว่าเป็นของวิศวะต่างประเทศนะ ชื่อมหาวิทยาลัยเขานะครับ Eastern Mediterranean นะ พี่ตั้นเห็นว่ารูปนี้น่าสนใจดีนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปันกันครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โจทย์บอกว่านี่นะครับเขาบอกว่า two op amp นะครับใน circuit เนี้ยเป็น ideal นะครับ ก็คือเป็นอุดมคตินะ ให้เราหา V output อันที่ 1 อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็หา V output อันที่ 2 คือตรงนี้ครับ อันดับแรกเลยครับน้องๆที่เราต้องรู้ก็คือไอตัว op amp อุดมคตินะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ 2 อันนะ อย่างนี้นะครับน้องๆเห็นขาบวกนี่ไหมขาบวกนี่เป็นขา non inverting นะ ก็คือกระแสที่ไหลเข้าขาบวกนะครับ แล้วก็กระแสที่ไหลเข้าขาลบของ op amp อุดมคตินะ จะมีค่าเป็น0ครับ น้อยมาก มีค่าน้อยมาก เพราะว่าในทางอุดมคติแล้วความต้านทานภายในของ op amp เนี่ยจะมีค่าสูงมากเป็นอนันต์นะครับ กระแสก็เลยมีค่าประมาณ0อันนี้คือเงื่อนไขแรกที่เราควรรู้ครับ เงื่อนไขอีกอันหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือแรงดันที่ขาตัวนี้นะครับ ขาบวกของเราเนี่ยที่ท่านเรียกว่าเป็น V บวกนะครับ แล้วก็แรงดันที่ขาลบนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็น V ขาลบเนี่ย มันจะมีค่าผลต่างจะมีค่าเป็น0ครับนี่นะ V ขาบวกลบกับ V ขาลบจะมีค่าเป็น0นะครับ และมันจะทำให้ V 2ขาเนี่ยมีค่าเท่ากัน อันนี้เป็นเงื่อนไขทางอุดมคตินะสองอันนะครับ ที่เราควรจะต้องรู้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการวิเคราะห์ครับ การวิเคราะห์ op amp เนี่ยเราจะใช้ KCL นะครับในการทำแต่ก่อนที่เราจะไปทำนะน้องๆดูนะครับดูที่ตรงนี้นะไอ้ตรง 15 โวลต์เนี่ยครับมันคือเข้าที่ขาบวกใช่ไหมมันคือ V ขาบวกเลยถูกไหมแล้วพี่ตั้นบอกว่าถ้าเป็น op amp อุดมคติแล้ว V ขาบวกจะเท่ากับ V ขาลบใช่ไหมแสดงว่าตรงจุดเนี้ยครับมันก็จะเป็น 15 โวลต์ด้วยเห็นไหม V ขาบวกกับ V ขาลบเท่ากัน แสดงว่าจุดสีแดงตรงนี้เป็น 15 โวลต์ด้วย ซึ่งจุดนี้นะครับก็เป็นจุดเดียวกันนี่คือสายไฟมาที่ตรงนี้เลย ถ้าสมมติพี่ตั้นเรียกตรงนี้ว่าเป็น node A นะครับ node A ไอ้ตรง node A เนี่ยก็จะเป็น 15 โวลต์ด้วยนะ จะเป็น 15 โวลต์ด้วยครับ ตัว op amp ตัวที่ 2 ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้เป็น 10 โวลต์ใช่ไหมขานี้ตรงนี้ก็ต้องเป็น 10 โวลต์ด้วยครับ และเส้นนี้ก็เป็นเส้นเดียวกันลงมา ถ้าตรงนี้เรียกว่าเป็น node B นะไอ้ตรงนี้มันก็กลายเป็น 10 โวลต์ด้วยครับนะอันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้ครับ และเมื่อกี้บอกไว้ว่ากระแสที่ไหลเข้า op amp จะเป็น0ใช่ไหมกระแสที่ไหลเข้าทางนี้นะครับเป็น0กระแสที่ไหลเข้าข้างล่างนี่ก็เป็น0นะถ้าพี่ตั้นเขียนอย่างนี้นะครับปึ๊บอย่างนี้ I ตรงนี้นะครับ I ขาลบก็เป็น0ตรงนี้ก็เหมือนกันครับปึ๊บ I ขาลบก็เป็น0อันนี้คืออุดมคติที่เราควรรู้ไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วครับเราจะมาเริ่มทำ KCL ละแล้วเราจะเริ่มทำที่ตรง node ไหนดี มาดูกัน มี node ข้างบนนี่เนาะ node A แล้วก็ node ตรงนี้แล้วก็ node B นะครับ พี่ตั้นจะเลือก node B ก่อน นะครับทำไมเลือกโหนด B ก่อนโหนด B เนี่ยตัวต้านทานตัวนี้มันต่อกาวถ้าเป็นเรื่องโหนด A เนี่ยมันไม่ได้ต่อกาวมันจะคิดเยอะนะจะติดตัวแปรไม่ทราบค่าอยู่เยอะเลยดังนั้นถ้าพี่ตั้นเลือกโหนด B นะครับพี่ตั้นกำหนดกระแสเพิ่มขึ้นมาก่อนในการทำ KCL นะอันนี้ ตั้งชื่อว่าเป็น I1 ก็แล้วกันนะครับแบบนี้แล้วก็ไอทิศขึ้นลงเนี่ยไม่เป็นไรนะให้เราสมมุติได้เลยนะครับ I1 I2 พี่ตั้นชี้ขึ้นนะแล้วก็ I3 ตรงนี้ครับ I3 วิ่งไปนี่ I3 แบบนี้ ตอนนี้พี่ตั้นกำหนดกระแสที่ตัวเส้นทางรอบโหนด B เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดู KCL กันได้เลยครับ KCL นะครับที่โหนด B นะ จำ KCL ได้ไหมครับก็คือผลรวมของกระแสที่ไหลเข้า เท่ากับผลรวมของกระแสที่ไหลออก มาดูครับที่โหนด B ตรงนี้มีกระแสไหลเข้าไหมพี่ตั้นดันกำหนดให้เป็นกระแสไหลออกหมดเลยเห็นไหมกระแสไหลเข้าไม่มีพี่ตั้นเขียนศูนย์ก่อนนะครับ กระแสไหลออกมีเต็มเลย I1 I2 I3 ก็ไหลออกแล้วก็ I ขาลบนี่ก็ไหลออกนะครับก็เป็น I1 บวก I2 บวก I3 แล้วก็บวก I ขาลบแต่ว่าเรารู้ว่า I ที่ขาลบเนี่ยมันเป็นศูนย์แน่ๆอันนี้ตัดทิ้งไปเลย นะครับเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนกระแสให้เป็นแรงดันครับเปลี่ยนกระแสให้เป็นแรงดันโดยที่พี่ตั้นชอบพูดตลอดเลยนะครับว่าถ้าเราจะเปลี่ยนกระแสให้เป็นแรงดันเนี่ยจะใช้เป็น V ที่หางลูกศร ลบกับ V ที่หัวครับ ส่วนด้วย R ที่มันผ่าน ทันไหม V ที่หางลูกศรลบ V ที่หัวส่วนด้วย R ที่มันผ่านอย่างเช่นมาดูครับ I1 ครับหางลูกศรคือตรงนี้นี่คือหัวลูกศร V ที่หางลูกศรก็คือ10โวลต์เลยครับ VB ก็คือ10โวลต์ได้เลยนะลบกับ V ที่หัวลูกศรใช่ไหมหัวลูกศรเราคือ0ครับกาวแล้วก็ R ที่มันผ่านคือตัวนี้ครับ1กิโลดังนั้น พี่ตั้นก็เปลี่ยนเลยนะครับตรงนี้เป็น0 I1 นะ I1 คืออีกรอบนะ V ที่หางลูกศรอยู่นี่ครับคือ10โวลต์ ลบ V ที่หัวตรงนี้คือ0ครับ แล้วก็ส่วนด้วย R ที่มันผ่าน 1K พี่ตั้นขอเขียนเป็น 1,000 เลยนะ มาดูครับ I2 V ที่หางคือตรงนี้ครับหางลูกศรมันชี้อยู่ที่10นะหัวลูกศรมันชี้อยู่ที่โหนดนี้ครับจริงๆแล้วโหนดนี้ก็คือ V output 2ได้เลย นะครับ V ที่หางก็คือ10ลบกับ V output 2นะครับ ส่วนด้วย R ที่มันผ่านคือ400นี่นะครับ400เสร็จแล้วก็ I3 ครับ I3 นี่เป็นตัวนี้โค้งขึ้นไปข้างบนนี่นะโค้งขึ้นไปข้างบนหางลูกศรมันอยู่ที่10โวลต์ครับแต่ว่าหัวลูกศรนี่มันชี้ขึ้นไปที่โหนด A คือ15นะหัวลูกศรชี้ไปที่โหนด A คือ15ดังนั้น V ที่หางเราคือ10ครับ V ที่หัวคือ15ส่วน R ที่มันผ่าน 5K นี่ก็คือ 5,000 ครับ โอเคครับน้องๆตอนนี้มันเหลือแค่ตัวแปรเดียวดังนั้นสมการนี้เราได้คำตอบอันนึงก่อนเลยซึ่งก็คือ V output 2ครับเดี๋ยวพี่ตั้นจะกดเครื่องให้ดูด้วยนะโดยใช้ฟังก์ชัน solve นะครับจะได้ V output 2เป็นเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องคิดเลขกันครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องมาแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะพิมพ์สมการตามนี้เลยนะเอาละครับมาดูกันนะการพิมพ์นะกดเศษส่วนก่อนเลยครับแล้วเราก็พิมพ์ไปเลย10ส่วนด้วย 1,000 เนาะ ส่วนด้วย 1,000 ครับเราก็พิมพ์ไปเลยบวกกับเลื่อนขวามาก่อนครับแล้วก็บวกกับเศษส่วน10นะครับแต่ของตัวแปรเรามันเป็น v ใช่ไหมพี่ตั้นขอใช้เป็น a นะแล้วก็ลบกับ a อยู่นี่นะครับอยู่ตรงนี้นี่ต้องกดไอตัวอัลฟาสีม่วงก่อนถึงจะกดเป็นตัวหนังสือ a ได้ครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับเป็น400นะ400ครับเลื่อนขวาเสร็จแล้วก็บวกกับพิมพ์ไปตามนี้เลย10ลบ15หารด้วยเท่าไหร่ 5,000 เสร็จแล้วเราก็จับเท่ากับ0ครับเท่ากับมันจะตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะพี่ตั้นกดอัลฟาก็แคลซีตรงนี้จะได้เท่ากับครับแล้วก็ใส่0ปึ๊บ เนี่ยจริงๆแล้วมันคิดคำตอบให้เลยนะเห็นไหม A มันจะเป็น 13.6 ครับ เราได้แล้วแค่นี้แค่พิมพ์ไปเลยเนี่ยได้แล้ว A เป็น 13.6 ก็คือ V output 2 เราครับคือ 13.6 นะ ได้1คำตอบแล้วครับ V output อันที่2เราคือ 13.6 โวลต์นั่นเอง อันนี้เป็นคำตอบที่1ครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำ KCL ต่อครับแต่ว่าเราจะขยับมาทำที่โหนด A บ้างครับ มาดูกันเลยอ่ะ KCL นะครับ ที่โหนด A เหมือนเดิมเลยนะครับผลรวมของกระแสไหลเข้า เท่ากับผลรวมของกระแสไหลออก น้องดูที่โหนด A ตัวนี้นะครับกระแสใครไหลเข้ามั่งอ๋อยังไม่ได้กำหนดกระแสกำหนดเพิ่มก่อนครับอ่ะ เมื่อกี้นี้ I 1 I 2 I 3มานะอันสมมตินี้เป็น I 4ครับ I 4แล้วตัวนี้ขึ้นไปเป็น I 5แล้วกันนะครับแบบนี้อ่ะครบแล้ว มาดูครับน้องๆไอตัวนี้นะอย่าลืมนะ I 3เนี่ยมันไหลขึ้นมาเข้านะครับนี่ทันไหม I 3ตัวนี้นะครับไหลมาเข้านี่ ดังนั้นกระแสไหลเข้าคือ I 3ครับ ไหลเข้าคือ I 3ไหลออกมีไหมเต็มเลย I 4ไหลออก I 5ไหลออกแล้วก็ I ขาลบไหลออกครับ I 4บวก I 5แล้วก็บวก I ขาลบนะครับแต่เรารู้ว่า I ขาลบเนี่ยมีค่าเป็น0อีกแล้วตรงนี้นะครับ เป็น0ไปเลย และเสร็จแล้วก็ใช้สมการเดิมครับ I เท่ากับนี่เลย V ที่หางลบ V ที่หัวส่วน R ครับมาดู I 3ก่อนนะ I 3ตรงนี้ V ที่หางก็คือ V ตรงนี้ครับส่วน V ที่หัวก็คือนี่หัวลูกศรนะก็กลายเป็น10ลบ15ครับแทนเลยนะ10ลบ15ส่วนด้วย R ที่มันผ่านครับ ก็คือ 5,000 I 4ครับก็คือ V ที่หางอยู่นี่ครับ V ที่หางคือ15ลบ V ที่หัวคือนี่ครับ V out 2แต่ V out 2เรารู้แล้วนี่ถูกไหม 13.6 นะ อีกรอบนะ V ที่หางคือ15 V ที่หัวคือ V out ก็คือ 13.6 ครับตัวนี้ก็จะได้เป็น15ลบ 13.6 ส่วนด้วย R ที่มันผ่านคือตัวนี้ครับ 2,000 บวกด้วย I5 ครับ I5 ก็เอา V ที่หางเนี่ยครับ15ลบ V ที่หัวคือ V output 1 15ลบ V output 1ส่วนด้วย500ครับ ที่เหลือเราก็ทำการแก้สมการอีกเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็จะได้ V output อันที่ 1 ออกมาครับ เดี๋ยวมากดเครื่องกันอีกรอบนึงเดี๋ยวเรามาพิมพ์สมการเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะ ใส่ไปเลย10ลบ15นะครับ หารด้วย 5,000 ครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็มีในเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ด้วยนะน้องๆ คนไหนใช้อยู่ก็ลองไปทำดูนะครับ เท่ากับ 15ลบ 13.6 เลื่อนลงมาเป็น 2,000 ครับ แบบนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับบวก 15 ลบกับตัวแปร v output 1 พี่ท่านใช้เป็น a เหมือนเดิมนะครับปึ๊บเลื่อนลงมาครับ 500 ในเครื่องคิดเลขอันนี้นะครับ มันคิดให้เลยนะ เป็น 15.85 แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ต้องกดฟังก์ชัน solve เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะได้เป็น 15.85 นะอันนี้ เราก็ได้คำตอบแล้วครับว่า v output อันที่ 1 ครับ ตอบ 15.85 ได้คำตอบมาอีกหนึ่งคำตอบเรียบร้อยแล้วครับ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้องๆ สรุปว่าถ้าเราต้องการวิเคราะห์ op amp ในอุดมคติต้องรู้ 2 เงื่อนไขนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ลองใช้ KCL นะครับ เข้าไปที่ node นะครับ KCL เข้าไปที่ node แล้วเดี๋ยวเราก็จะแก้ได้ออกมาครับ หวังว่าน้องๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ตั้นมีตัวอย่างเพิ่มเติมเอามาแบ่งปันกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ